อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาสวัสดีครับแฟนคลับเลขนำโชคสิบสองราศีครับ พรุ่งนี้หวยออกนะครับ ก็หาเลขเด็ดมาให้ แฟนคลับกันนะครับ ชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับความเสี่ยงมันสูงนะครับ เลือกตัวที่ใช่ได้ตัวที่ชอบนะครับ ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ <coughs> สองงวด ที่ผ่านมานะครับ ติดสองงวดนะครับเข้าติดสองงวดแต่งวดที่ผ่านมางวดที่แล้วไม่เข้านะครับ นี่แหละครับเลขมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ นะ ความเสี่ยงมันสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ใช้พิจารณญาณในการเชื่อนะครับ เลือกเฉพาะตัวที่ชอบก็พอไม่ต้องซื้อเยอะนะครับ ผมมีช้อยให้เลือกเยอะแต่ก็พยายามคัดเอาตัวที่ชอบนะครับ นะ ตัวเด่นเด่น เด่นข้างบนสี่กับเก้านะครับ นะก็ลองดูก็แล้วกันนะ เผื่อฟุกฟุกถูกสามตัวตรงนะครับ เด่นข้างล่างเจ็ดกับแปดนะครับ นะถ้ามีโชคมีลาภก็อย่าลืมทำบุญกับพ่อแม่นะครับแล้วก็ ไปทำบุญกับวัดวาอารามหรือครูบาอาจารย์นะครับ จะช่วย ค่ากาแฟหรืออาหารเสริมอาจารย์ด้วยก็ได้นะครับตอนนี้ใช้สมองเยอะนะครับ คิดมากคิดนาน <laughs> กว่าจะได้เลขออกมานะครับ ใครมีโชคมีลาภก็แบ่งปันกันนะครับเป็นค่ากาแฟค่าอาหารเสริมก็ว่ากันไปแล้วแต่ศรัทธานะครับแล้วแต่ความพอใจนะ โอเคนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอให้ เลือกตัวที่ใช่ได้ตัวที่ชอบนะครับขอให้มีความสุขสมหวังทุกคนนะครับสวัสดีครับ